หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านยำครกจกกีนะ เช่นเดิมนะครับ เมื่อวานไม่ไปหาน้องบีทนะ วันนี้คิดถึงคิดถึงกลับมาเหมือนเดิม แต่วันนี้รู้สึกว่าจะใช่น้องบีทไหมเอ่ยหรือเป็นแม่อ้อยใจ แม่อ้อยใจหรือเปล่า นะเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยำจกกีหรือยำแม่อ้อยใจนะเดี๋ยวก่อนอื่นทักทาย น้องตังนวลก่อนตังนวลเลยครับ
สวัสดี วันนี้มาหน้าสดนะคะ
ฮะไหนดู
มาหน้าสด
หน้าสดยังสวยขนาดนี้
เขาไม่น่านัดเจอผู้ชายไง
ฮะ
ผู้ชายไปกรุงเทพ
อ๋อผู้ชายเป็นกรุงเทพเดี๋ยวสวัสดีน้องบีก่อนน้องบีสวัสดีค่ะ
ผู้ชายเหี้ยจริงๆไปกรุงเทพ
น้องบีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ใส่ถุงมือก่อน
ใครที่มาจีบตองนวลนะฉันจะตามตบให้ลูกไม้ลูกสาวฉันเป็นดาราสาวนะ
นี่อันนี้เปิดซิงบิลแรกเลยเดี๋ยวมาดูเป็นอะไรเอ่ย นี่นะ
พยาสามใครอ่ะ
จนไม่มีขาย
ใจดี
นะฮะ
ดีที่คนมาซื้อ ของตัวเองปลาร้านะคะ ใส่ผงชูรสไปค่ะ
ตำพริกตำชูรสให้เข้ากันนะครับ
วันนี้ไม่ค่อย happy ก็เลยไม่อยากสวย
ฮะ ไม่ค่อยอยากสวย
คนมันหดหู่เนาะ
ใช่ใช่ สู้ๆกันไปครับ มาแล้วน้ำตาลปั่น ตามด้วยมะนาวคั้นสดนะครับ ต่อด้วยน้ำปลาร้าปลาช้าแตกนะนี่นะ
ถ้าขายหมดวันนี้จะขอบพระคุณมากเลย
ถ้าวันนี้ขายหมดน้องบิ๊กบอกขอขอบพระคุณมากเลย
มันจะเน่าหมดแล้ว รอเลย อันไหนเน่าเราก็ทิ้งไปหมดแล้วเราก็ซื้อมาใหม่แล้วจะเจ๊งไง
ฮะ
เจ๊งเพราะทิ้งของเยอะมากเลย
ใช่ไหมอันไหนไม่ดีเราก็ต้องทิ้งอ่ะ ลูกค้าทานไปมันจะ เสียชื่อร้านนะ
ใช่ค่ะ ร้านพี่เปิ้ลเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
หนักเหมือนกันครับ
ไปเหมือนหนูแล้วใช่ไหมครับ
ไปสองเส้นแล้วครับ <laughs> นี่พูดออกอากาศเลยมาจิเปิลนี่ไปสองเส้นแล้วนะ
พี่โอ๊ตมายังวะให้โอ๊ตไปซื้อช้อนมาให้หน่อย ทำไง
พี่หนุ่มเหรอ
ใช่ชิมให้น้องหน่อย
นี่มาถึงก็ชิมอีกแล้ว
กี้แตกก็กี้แตกจี้เลย โอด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 จะเลิกแล้วให้แวะซื้อช้อนเอามาหน่อย
อร่อยมาก ผ่าน
น้องใส่จะได้หอบกีกลับไปในเมืองเหมือนเดิมแล้วมั้งตรง ไปหาทำร้านเล็กๆมีโต๊ะนั่งสัก4-5 ร้านเนาะ
ใช่ไหม
มีโต๊ะเนาะ
น่าจะดีนะ
ขายไม่ยาก ไปขายกับเจ๊เอสองคนเนี่ย ขายเช่าพื้นที่ว่างๆที่มันมีไฟเนาะแล้วเอาเต็นท์ไปวางมันเป็นครัวแล้วก็มีโต๊ะข้างหน้านิดหน่อย
ใช่
ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็กลับดีออก
ไม่ต้องมีค่าเช่า
แบ่งเงิน แต่นี้เยอะๆ มีโมโห
อร่อยดีครับ
ว้าว อันนี้มีนักคุยธุรกิจใหญ่
ต่อด้วยยำอะไรครับ
นักธุรกิจใหญ่นายทุน
ต่อด้วยยำอะไรครับน้องแม่อ้อยใจ แม่ใจไดสาร <laughs> ยำอะไรแม่อ้อยใจ
ยำไข่หมึกค่ะ
ยำไข่หมึกค่ะ feel ได้เลยนะ feel นะ
แม่ก็แก่แล้ว
เหรอ
อยากกินกะหรี่
เขาให้ข้าวเยอะมาก
ใช่ จะกินหมดไม่รอกินในใจอยู่นะ
หมด เพราะว่าพี่ยังไม่กินข้าวเช้าเลย ยังไม่กินข้าวเช้าเลย นี่ตามด้วยปลาร้าประชาแตกนะทีเด็ดของทางร้านเลยนะครับ ถ้าใครมาแล้วไม่กินปลาร้านะมาไม่ถึงนะพี่หนุ่มบอกเลยนะร้านนี้นะ
อร่อย ใช่มันก็จะจืดทีนี้ ขออนุญาตเปิดตู้
ไข่หมึกฝักใหญ่มากนี่นะ
ปักเอากลวยมาเลย ได้ค่ะ ราดซีฟู้ดนะ ใส่ซีฟู้ดใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเจ๊ทำให้แป๊บนึงนะ
ต่อด้วยยำอะไรครับ
หมูยอไข่แดงค่ะ
หมูยอไข่แดงนะครับ
นานๆทีได้ขายเราก็ต้อง รีบเร่ง เป็นอะไรคะ น้ำส้มแก้วหนึ่งนะน้องได้ทำน้ำส้มหมู
ฟังโดยทำให้น้องหน่อย
ยังทำได้อยู่
เหรอ
เออให้นางทำ ไปช่วยนาง
เก่งเลย นี่จะเป็นหมูยอไข่แดงน้ำปลาร้านะครับ
เอาไป ไม่ต้องชิมครับเป๊ะ
นี่น้องบีทบอกไม่ต้องชิมนะเป๊ะอยู่แล้ว
ในหาดขาย80 บาทไม่มีขาย
โอ้โห
แต่ของมันแพง
ล้นกล่องเลย80 บาท
ค่าเช่าก็แพงเหมือนกัน ใส่น้ำแข็งเพิ่มลูก ดูน้ำเหมือนน้อย น้ำแข็งเพิ่มให้พี่เขาหน่อย ใช่ใช่ใช่มันดูน้อย อะไร โอ้ โอ้ยอีก ก้อนเดียว
นี่เดี๋ยวมาดู
มาน้องเบสหลบแป๊บนึง
นี่หยุดจากยำมาทำอะไรนะ เขาเรียกอะไรน้องบีทอันนี้
แช่แมงกะพรุน
กุ้งแช่แมงกะพรุน นี่
ข้าวร่วมกัน150
รับบิลหน่อย
จ้า แป๊บหนึ่งเด้อ ไม่รุ่น ตัวเองราดน้ำจิ้มไปเลยเนาะ
นี่เดี๋ยวมาดูน่ากินแค่ไหนนะเป็น กุ้งแช่แมงกะพรุนนะครับอันนี้ ก็จะราดแบบ นะโอ้โหแบบนี้เท่าไหร่นะน้องวิทย์
150
150โอ้ยโคตรน่ากินนะทุกคน นี่นะเป็นซีฟู้ดใช่ไหมอันนี้
ซีฟู้ด
นี่ <laughs> นี่นะ
ทำไมพี่บินไม่เอาอันนี้เก็บก่อน
โอ้โห น้องบีทบอกทำทุกอย่างที่ได้เงินเนาะตอนนี้นะน้องบีท ฮะ
ใช่
<laughs>
ทำไปเลย
ทำไปเถอะ นี่ อนาคตนะน้องบีทบอกอยากทำส้มตำนะ
ต้องเปลี่ยนร้านถึงจะได้ทำอยู่แบบนี้ไม่ได้ทำหรอก น่าเบื่อ เปลี่ยนร้านใหม่เดี๋ยวเดือนหน้าเปลี่ยนแน่ เปลี่ยน ได้ไหม แป๊บนึงเด้อ เฮ็ดเวียกก่อน
นี่มีหอมเจียวให้ด้วยทุกคน
ที่เป็นไหนวะ
ยกมาเทเลย
ที่หอมมันจะมีกลิ่น ก็ฝากให้หน่อยน้องนี้
ฝา โอเคค่ะ
โอเค มีไหม แป๊บนึงเด้อเห็นออเดอร์ก่อน
นี่เป็นเซตเป็นชุดแบบนี้นะครับ
อ่ะลูกได้แล้วลูกตัวเองได้แล้วค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ
เสร็จจากตรงนู้นมายำต่อ นี่
ยำไข่หมึกกับยำปูม้า
ยำไข่หมึกกับยำปูมานะเอาให้มือเราวิ่งไปเลยวันนี้
ข้าวเผ็ดมาก
เผ็ดมากนี่ใส่พริกเข้าไป ต้องนวลยืนยิ้มเลยเหรอ ต้องนวลอะไรมีความสุขนะยืนยิ้มอะไรอ่ะ ฮะเบส
ยืนยิ้มให้อวย สักบาทไอ้ กี่บาทนะ ของว่าน29บอก แป๊บหนึ่งเฮ็ดอะไรเซ็ตเอาให้ ขายดีนะ ขอนะคะ คลิปโดนใจ กดไลค์กดแชร์หนุ่มเมืองชล ชาแนล ขอบคุณที่รับชมขอบคุณค่ะ ปิดคลิปให้เรียบร้อยแล้ว นึกว่าเจอหมอย เจอหมอยข้าวโพดนะไม่ใช่หมอยคน สีน่ากินนะ
น่ากินมาก
มันน่าเผ็ด
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะน้องพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พูดทำไมปิดให้แล้ว